สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ขออนุญาต พาเพื่อนๆมารู้จัก หมาที่บ้านนะครับ ชื่อสกอต สกอตของเรา อายุประมาณเกือบจะ10 ปีแล้วนะครับ เป็นหมาตัวผู้ ผม ซื้อมาจากฟาร์มของเพื่อนนะครับ เพื่อนที่เรียน ชั้นมัธยมด้วยกันตอนเด็กๆอยู่ที่ ราชบุรีบ้านโป่ง ก็เป็นหมาพันธุ์ อะไรนะ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ละกัน เป็นหมาที่ จะพูดยังไงดีซื่อสัตย์นะครับ เรียบร้อยแล้วก็ รักเจ้าของมาก มันเฝ้าอยู่หน้าบ้านหน้าห้องผมทุกวัน รอผมพามาเดิน ที่หน้าบ้านนี่แหละครับ ทั้งๆที่เนื้อที่ในการเดินก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอกครับ แต่มันจะมาเพื่อที่จะ มาสร้าง พื้นที่อาณาเขตของมัน ด้วยการ โทษนะครับปัสสาวะหรือว่าเยี่ยวนั่นเอง เนี่ยเนื้อที่ขนาดนี้นะครับเดินมาที่ หมู่บ้าน ก็ได้ทั้งสองอย่างคือ มันได้มา เนี่ยฮะมันปล่อยเยี่ยวละ มันได้มา สร้างอาณาเขตของมัน ส่วนเจ้านายของมันก็ได้มาเดินออกกำลังกายด้วย จะได้สักกี่ก้าวก็แล้วแต่ ก็ดีครับ เป็นอะไรที่ได้ทั้งเจ้านายแล้วก็ หมาที่ผมเลี้ยงอยู่สกอตเป็น อะไรที่ผม ค่อยๆรักมันนะครับ มันไม่เคย ประท้วง ไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเจ้าของ ไม่เคยคิดจะหนีออกจากบ้าน ซื่อสัตย์มากครับ เป็น สิ่งที่พวก หรือว่าคนสูงวัยอย่างพวกเรา น่าจะนำมาเลี้ยงเป็นเพื่อน ที่ดีครับ ทำให้เรารู้สึกว่ากลับบ้านแล้วยังมีคนรอ เราอยู่ที่บ้าน ยังมีคนรอเราตอนตื่นเช้า ยังมีคนรอเราพาไปเดินเที่ยว ประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญมันเฝ้าบ้านเก่งมาก เก่งจริงๆเอาเป็นว่าก็ฝากทุกท่าน ให้ มีความสุขนะครับในช่วงตรุษจีนนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเราเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ